สวัสดีค่ะ พบกับช่องช้างพลายวาเลนไทน์ Family นะคะ ตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดเลยนะคะ ดูสภาพ <laughs> ที่นอนหนู โอ้ยเป็นแบบนี้ต้องเอาดินมาใส่ให้อีกแล้วครับเฉอะแฉะไปหมดเลยบาดนี้ โอ้โห ฝนก็ยังไม่หยุด ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวันเลยวันนี้ โอ้ดูดูโยกใหญ่เลยค่ะ ถึงเวลาอยากกินกล้วยแล้วมั่งนี่ โยกใหญ่เลย ดูน้ำมันไหลเข้านะคะ ต้องเปิดน้ำออกครับผม สวัสดีครับก่อนเลย สวัสดีครับ เมื่อก่อนก็ใส่ดินให้นะคะ แต่ว่าเด็กน้อยทำดินหายหมดเกลี้ยงเลยค่ะ <laughs> หายเลยตรงที่น้องวายืนอยู่ตรงนั้นน่ะสูงนะ แต่ตอนนี้ดินมันหายไปหมดแล้ว <laughs> ดินหนูหายไปไหนหมดแล้วนะ มันเฉอะแฉะไปหมดแล้วนะ อุ้ยลมก็มาอีกแล้ว หนาวไหมลูก หนาวไหม ดีนะ หนูไม่ได้ยืนตากฝน โชคดีมากเลย ที่ไม่ได้ยืนตากฝนนะครับลมมาอีกแล้ว หนาวไหม สองแม่ลูกหนาวหรือเปล่า หนาวบ่ ฝนก็ยังรินอยู่นะคะ ยังไม่หยุดตกเลย ตรงนี้จะเป็นหลุมเป็นบ่อแล้ว เตาอ้วนโกยดินออกไปไหนหมด นู่นค่ะ ต้องเปิดน้ำออกไปทางนู้นเลย น้ำมันไหลเข่าที่นอนเบิดแล้วเด้อ ตาอ้วนเอ้ย น้ำมันไหลเข่าที่นอนเบิดแล้ว ต้องเอาดินมาใส่ให้ตรงที่นอนน้องวานี่สูงๆค่ะ เพราะว่า เนี่ย น้ำตรงนี้มันไหลเข้าไป ตาอ้วนหนาวบ่ วาเลนไทน์หนาวไหมลูก หนาวบ่ หนาวเลย ดูสิคะ พ่อพลเปิดน้ำออกไปตรงนู้น เปิดน้ำออก ไม่งั้นน้ำขังค่ะ ไม่งั้นน้ำขังแน่เลย ตรงนี้ต้องเอาดินมาใส่อีกแน่ มันต่ำ ฝนตกทั้งวันเลยครับ ตกช่วงบ่ายครับผมยังไม่หยุดเลย ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้ว ห้าโมงเย็นแล้วตาอ้วน ฝนยังไม่หยุดตกเลย ดูไปแล้วคงจะตกทั้งคืนแน่เลยวันนี้ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ไม่นิ่ง ยืนไม่นิ่งอ่ะ ผมไม่นิ่งอ่ะ ผมยืนอีก ครึ้มแล้วนะคะ ครึ้ม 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 ครึ้มทั้งวัน ลมก็มา ยืนนิ่งๆหน่อยวะ หนูจะโยกทำไมเยอะ ถอยหน้าถอยหลังอยู่นี่แหละ เดี๋ยวก็ถอยไปหาแม่ ฝน <laughs> ฝนตกมาแรงๆก็ถอยไปหาแม่ กลัวเสียงฝน ตาอ้วนกลัวเสียงฝน ตาอ้วนกลัวเสียงฝนใช่ไหมครับ เฮ้ย ลมหนาวมาแล้ว
แล้ว เอาอันนี้ให้
ฝนเริ่มมาอีกแล้วตาอ้วน โอ้โห พอผลได้ ข้าวโพด ให้น้องวาทานด้วย
ไม่ได้ครับ
เปียงหนึ่ง
กินสิ อาทิตย์เช้า
เหรอ
ครับผมเคยเคยให้กินแล้ว
ลองให้กินสิ แต่ว่าเคยให้กินแล้วเนาะ ข้าวโพดต้มไม่กิน
ไม่กินครับ
เอาทิ้ง
ไม่กิน
พี่เจียเอาข้าวโพดมาให้ค่ะ
ครับ
นี่พี่เจียต้มมาอย่างดีเลย แต่ตาอ้วนเคยให้กินแล้ว ไม่กินข้าวโพดต้มนะคะ เด็กน้อยอะไรไม่กินข้าวโพดต้ม
อืม
อ่า แล้วก็ไอ้นั่นต้มก็ไม่กินนะ
ข้าวเหนียวก็ไม่กินข้าวเจ้าก็ไม่กิน
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่งก็ไม่กิน
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าไม่เอาเลย
ไม่เอาเลย ตาอ้วน ฝนมาอีกแล้ว ฝนไม่หยุดหรอกนู่น ขาวจั๊วะมาอีกแล้ว ฝนข้างหลังแม่ดาวรุ่งนู่น นู้ คือสิบ่เศร้าดอกเด้อนี่ ฝนไม่หยุดเลยครับ ตกทั้งคืนแน่เลย มาแห้งกว่าเก่าแล้ว อ้าวแล้วจะยืนโยกทำไมเนี่ย ยืนโยกทำไมเนี่ยฮะ มันเป็นยังไงเหรอ เบิ่งวะเบิ่งวะ ยืนนิ่งๆบ่เป็นเบิ่งวะ อากาศเย็นอย่างนี้ไม่ต้องกินน้ำหรอกเนาะหนาว หนาวไหมลูกวาเลนไทน์หนาวไหม อากาศเย็นอย่างนี้ เอาโยกแข่งกันไปแม่กับลูก ฝนกระตกมาบ่หยุด โอ้ตกแรงแล้วนะครับ อาบน้ำได้โบ อาบน้ำได้โบมันหนาว <laughs>
ไม่ได้ไม่ได้ครับ ยืมไปก่อนวันนึง
อู้ฝ่าห้องนำบัดนี้ ฝนอ๋อฝนมันตกเข้าไปถึงข้างในนู่นเลยเด้เนี่ย ฝนมันสาดเข้าไป หนาวไหมตาอ้วนหนาวไหม ดีแล้วไม่ต้องยืนตากฝนเนาะ เนาะ เพชรมงคล เพชรมงคลหนาวไหมลูกหนาวไหม
เพชรมงคลนะครับว่าลุงพลให้เราที่เราเหมือนกัน
เฮ้ยลมมาหนาวแล้วนะครับ
ลุงพลเพชรมงคลลองพูดดู
นู่นดูที่กอไผ่นะคะลมมา เออสายสะโพกโยกเอวอื้ออื้ออื้อมันเป็นยังไง โอ้มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง ลมมาแรงแล้วอืออือ
หนาว
อือหนาวอะสิ ลมมาแรงแล้วก็หนาวนะสิครับ แต่ตรงแม่ดาวรุ่งไม่โดนฝนนะแต่ตรงน้องวานนี่โดนฝน เพราะว่าฝนมันสาดมาทางนี้ไงทิศตะวันออกนี่ไง ไม่หนาวหรอกเพราะว่าเด็กน้อยออกกำลังกายตลอดไง ดูสิไม่อยู่นิ่งค่ะ ออกกำลังกายตลอดเลย ผมไม่หนาวหรอกครับนู้ดูฝนมาแล้วค่ะ นู่นนู่นขาวจั๊วะเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ คืนนี้เตาอ้วนหนาวแน่ๆเลย เอามือล้วงปาก อะไรติดฟันไหมลูก อะไรติดฟันเหรอ อะไรติดฟันเหรอครับ อาปาก เนี่ยเห็นไหมพ่อพลเอาไปให้ทานไม่ทานนะคะ ข้าวโพดต้มนี่ทำไมถึงไม่ทานไม่รู้ ให้ทานหลายรอบแล้วไม่ทาน กินไหมอ่ะ ไม่หยิบใส่ปากเลยค่ะ ดูพ่อพลเอาไป <laughs> ไม่หยิบใส่ปากเลย เด็กน้อยอะไรไม่กินข้าวโพดต้ม ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ